อ้าวท่านผู้ชมครับนี่มีข่าวบอกว่าบุ้งกับตะวันย้ายกบกลับกรมราชทัณฑ์แล้วเอา เขาไล่เขาไล่กลับคุก <laughs> สงสัยโรงพยาบาลผมอะไรนักหนามึงจะอะไรนักหนามึงอดข้าวมากี่วันแล้วเนี่ยทำไมมึงโอ้แข็งแรงจังทำไมมึงยังไม่เป็นอะไรอ่ะมึงเชิญกลับคุกไปเถอะ <laughs> หาครับแต่สงสัยหมอคงแบบเอื้อมละอาพยาบาลต้องมานั่งเฝ้าอ่ะนะเออเออเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เออเดี๋ยวก็เป็นอย่างนั้นเออเดี๋ยวก็เออไอ้เก๋ค่ะเอออะไรวะงงมากนะครับ เนี่ยเห็นไหมมุกอดอาหารมันใช้ไม่ได้ผลแล้ว คนก็ไม่เอาขนาดโรงพยาบาลยังไม่เอาเลยนะมุกอดอาหารเนี่ย เออ โอ้ยนะครับเปลี่ยนมุกเถอะนะ เปลี่ยนมุกไปใช้มุกอย่างอื่นนะนะ เออ ไม่มีใครก็สนใจมุกอดอาหารแล้วครับนะ มุกนี้มันเก่าแล้ว นะ เออแต่มันเปลืองเขาเรียกว่าอะไรเปลืองเตียงโรงพยาบาลเขา นะและไอ้ที่ไปรักษากันนี่โอ้ใช้ภาษีกูหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยเท่าเทียมตรงไหนตอนนี้เขาจะไปแห่กันเล่นสงกรานต์แล้วน้องบุ้งตะวันกินข้าวซะ กินข้าวแล้วก็ให้มันมีกำลัง เสร็จปุ๊บจะได้ไปเล่นสงกรานต์ตอนนี้มัน เตรียมเล่นสงกรานต์แล้วนะไอ้พรรคก้าวไกลอ่ะนะโพสต์ภาพโชว์โอ้โห เตรียมเล่นน้ำอะไรแล้ว เออ นะครับ เป็นไงล่ะสมน้ำหน้าอดเล่นสงกรานต์ต้องไปเล่นสงกรานต์ในคุก นะชีวิตสามนิ้ว ชีวิตสุดรันทด นะไม่มีอะไรดีสักอย่างนะครับ วนเวียนเจอกับคุกกับคุกนี่แหละนะนี่ถ้าไม่เป็นสามนิ้วป่านนี้ก็ได้ เตรียมเล่นน้ำสงกรานต์แล้วเออไปเล่นวันไหลบางแสนไปเล่น พระประแดงไปเล่นที่ไหนต่อที่ไหนนะตามภาษาวัยรุ่นนะนะเล่นข้าวสารนะนะ เออ นะฮะอดเล่นสงกรานต์เลยว้าแย่จังต้องไปเล่นในคุก ไอ้พวกสามนิ้วก็ ยังประท้วงอยู่นะตอนเนี้ยไอ้พวกสามนิ้วอยู่หน้าศาลและอาญารัชดาก็ยังประท้วงอยู่นะ ยืนประท้วงกันมึงเอาเงินที่ไหนมากินมาใช้มั้งไอ้มันอยากจะรู้ว่าคนพวกนี้มันไม่ทำงานกันเหรอ ฮะ มึงมายืนประท้วงกันตากแดดร้อนๆกันทั้งวัน นะครับมันไม่ใช่ไม่โหแดดร้อนมากนะช่วงเนี้ย เออคือแบบ ร้อนตายอ่ะร้อนเอาตายอ่ะเออ มึงยังยืนประท้วงกันได้อ่ะโอ้นับถือใจพวกมันจริงๆทุกวันเลยนะมาทุกวันเลยนะแล้วคือมึงไม่ไม่ทำมาหากินเหรอวะ เออมึงไม่ไปทำมาหากินอะไรหรือว่ามึงมีเวลามากมาประท้วงอ่ะ ฮะ นะหรือว่างานของมันก็คืองานประท้วงนี่แหละมันรับเงินมาแล้วก็ต้องมาประท้วงหน่อย เออ นะ งงมากเลย <laughs> นะครับไปเล่นสงกรานต์ไปไปหานู่นน่ะนะ เออเดี๋ยวมันก็มาเล่นสงกรานต์หน้าคุกอ่ะนะเจริญจริงๆคนพวกนี้ นะครับ เออ นั่นแหละก็พอได้โหนได้แห่นะ อืมตอนนี้ เออ เปลืองเวลาพยาบาลเวลาพยาบาลเขาจะได้เอาไปดูแลคนไข้ที่มันป่วยป่วยจริงๆนะจะได้มีประโยชน์กับสังคมจริงๆนี่ต้องมานั่งเฝ้าน้องแบมน้อง ตะวันน้อง บุ้งนะ โอ้ย น่าสงสารนะที่ยังคิดไม่ได้คนพวกเนี้ยนะครับ เออในขณะที่ลูกหลานธนาธรนะลูกหลานในพิธาเนี่ยนะเขาไปเล่นฉีดน้ำฉีดปิ้วปิ้วปิ้วยืนปิดน้ำฉีดปิ้วปิ้วแล้ว เออทำไมไม่คิดถึงลูกหลานในธนาธรมาทำไมเราต้องมาติดคุกนะทำไมเราต้องมาใช้ชีวิตอดอาหารในคุกนะทำไมลูกไอ้ธรลูกไอ้พิธามันถึงได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะเออเนี่ย นะ เท่าเทียมไหม
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ